สวัสดีค่ะ นี่ พี่ชื่นล้างจนสะอาดแล้วค่ะ กล้วยหอม กล้วยหอมก็สวย นี่ค่ะ แล้วพี่ชื่นมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง พอเรียบร้อยแล้วพี่ชื่นก็ลองเดินเข้าไปดูในสวนตอนแช่กล้วยไว้ในกระมังใช่ไหมคะ นะคะพี่ชื่นก็ลองเดินเข้าไปในสวน นี่ ไปเจออีกเครือหนึ่ง เครือนี้แก่จัดเลยกล้วยหักมุกเหมือนกันจะสุกอยู่แล้วล่ะเนี่ยสุกแล้วล่ะเพราะว่านิ่มๆแล้วพี่ชื่นลองเอามือจับดูนะคะก็ต้องตัดมาอีกเครือหนึ่ง กลายเป็นว่าพี่ชื่นมีกล้วยหักมุกสองเครือโอ้โห เครือเดียวเราก็ใจตุ๊บๆต่อมๆอยู่แล้วใช่ไหมว่าเอ๊ะ ข้าพเจ้าจะหมดหรือเปล่าเนาะงานนี้ ก็ไปเจอมาอีกก็เครือหนึ่งก็5 หวี เนี่ยค่ะ ก็ต้องเอาลงมาอีกถ้าไม่เอาลงก็ไม่รู้จะทำไงเดี๋ยว วันอาทิตย์นี้มีตลาดนัดใหญ่อยู่เดี๋ยวพี่ชื่นคงจะต้อง ออกตลาดนัดใหญ่แน่คือเราก็ไม่อยากจะเอาตัวเราไปเติมใช่ไหมเพราะว่าตลาดเขาก็ แออัดอยู่แล้วพี่ชื่นอาจจะอยู่ตรงไปท้ายๆตลาดเนี่ยกล้วยน้ำว้าสวยเลยค่ะนะคะ โอ้โหเนี่ยนะ พี่ชื่นไม่ละเอียดเองนะถ้าไม่งั้นก็ไปเอาเครือนี้ลงมาก่อนใช่ไหมคะอีกเครือหนึ่งเราก็เอาไว้อีกรอบหนึ่งได้ ตอนนี้กลายเป็นว่าเรามีกล้วยหักมุกสองเครือ เนี่ยอันนี้ก็ตะมุตะมินี่ขายดีนะคะแบบนี้สาวๆเห็นนั้นถ้าสุกนะสาวๆเธอก็จะซื้อทานเลยล่ะ หวีละ10 บาท เนี่ย หวีละ10 บาทเวลาถ้าเขาสุกแล้วเขาก็น่าทานพอสมควรอันนี้ที่พี่ชื่นตัดไว้ที่มันเป็นเพี้ย ว่าเดี๋ยวจะไว้แกงกล้วยแกงโบราณ ผัดก็ได้ค่ะผัดพริกแกงใส่ปลาดุกใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ค่ะแบบเนี้ยอร่อยเนี่ย นี่ค่ะ โหพี่ชื่นเซ็งเลยเนี่ยเซ็งไม่ก็ไม่เซ็งหรอกก็ คือมันก็รู้เท่าไม่ถึงการเนาะพี่ชื่นไม่ละเอียดเองไม่ไปดูอะไรให้มันถ่องแท้แล้วก็มานั่น กลายเป็นกล้วยหักมุกมีเท่าไหร่4 8 8กับ3เป็น11โอ้โห11 หวี สุดยอด11 หวีนี่พี่ชื่นเอาใบตองมาเตรียมไว้นะเดี๋ยวเอาใบตองปิดไว้เนี่ย ใบตองปิดไว้เพราะว่าเผื่อเรานอนตื่นสายใช่ไหมคะเดี๋ยว พี่ชื่นจะทำเงี้ยเอาล้างให้สะอาดเลยแล้วก็จะให้เขาแห้งน้ำแล้วค่อยพรุ่งนี้ค่อยบ่มให้เขาหมดยางเขาก่อน เวลาเขาสุกเขาก็จะสวยสะอาดสะอ้าน เวลาลูกค้ามาซื้อโดยมากสาวๆทุกคนนะถ้าซื้อกล้วยโดยมากเธอก็จะจับดูว่าเออยังไงยังไง จับแล้วก็โอ้แม่ค้าล้างสะอาดเลยค่ะล้างหลายน้ำเลยเหรอเนี่ย เอา เปิดน้ำปั๊มแบบแรงนะฉีด นั่นเลย ให้มันสะอาดมองดูว่าสะอาดอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ยแปด แปดหวี สี่เจ็ดเอ๊ะ10สิแล้วกันสี่ สี่สามเจ็ด10หวี กล้วยหักมุก10หวีโอ้โหสุดยอด ถ้าขายหมดแล้วเก่งเลยล่ะ สวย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 ด้วยอะไรด้วยดีนะว่าพี่ชื่นเอากล้วยหอมลงเครือเดียวอีกเครือหนึ่งก็ยังสองจิตสองใจอยู่ ดันไปเดินเจอกล้วยหักมุกก่อน ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ชื่นเล่าให้ฟังเนอะเนี่ยของพี่ชื่นล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วรอบ่ม เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ชื่นก็บ่ม เนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูกันเนาะ พี่ชื่นก็อยากอวดอะ ชาวสวนอยากอวด นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการที่แบบว่าเข้ามา ชมมาเม้นให้กำลังใจพี่ชื่นเนาะ ดีใจดีใจนั่นแต่ละคนเข้ามาก็ให้กำลังใจกันเนาะ ชาวสวนคนนี้ก็มีกำลังใจใช่ไหมคะ แต่ก็เหนื่อยเหนื่อยก็มีความสุขตามภาษาแบบ คือคนที่แบบชาวสวนที่แบบทำเองขายเองอะไรเองอย่างนี้นะคะ ก็ได้มุมมองอีกหลายมุมกับชีวิตที่เป็นแม่ค้านะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ